คุณคิดว่าจิมิคุณหอมไม่ใช่หรอก เพราะว่าจมูกคุณอยู่นี่จิมิคุณอยู่นี่ห่างกันหนึ่งเมตร คุณไม่สามารถที่จะได้กลิ่นจิมิคุณ แต่คนที่รับกรรมเต็มๆคือผัวคุณค่ะ หยุดพฤติกรรมหีเหม็นได้ไหม ฉันไหว้ล่ะ
ขอหอมแหน่พ่อใหญ่
เอาตัวคันมึงบ่รังเกียจแก้มเหี่ยวๆกู
เอา โอ้ยข่อยบ่ได้ว่าสิหอมแก้มเจ้าผักหอมนี่นะพ่อใหญ่ฮา
เว้าเล่นเว้าเล่นอยากได้ก็เก็บเอาตัวแต่งการแต่งงานใหม่ละเบิ่งทรงอบอุ่นขึ้นเนาะ
อบอุ่นจังได้ผู้ใดบอกเจ้าเดี๋ยวนี้
เอาคือว่าจังสัน
แต่งงานช่วงแรกข่อยบ่ได้ใส่สินเบิดคืน
ดีใจน้ำเด้อว้า บ่ได้ใส่สินเบิดคืน
เออ เจ้าคือเบิ้งพ่อใหญ่สาบ้านเขามันหนาวส่ำใดเอา
แสดงว่ากูเข้าใจผิดตัวนี้
คือเบิ้งเอาตัวข่อยยังสิอบอุ่นอยู่บ่
ว่าฉันเถอะ
ผมไปสัมภาษณ์งานมาครับ บริษัทฝ่ายบุคคลถามผมว่า <laughs> ผ่านงานอะไรผม ผมบอก งานบวช งานแต่ง งานศพ
เขาบอกว่าหนูไม่สวยค่ะ
แล้วหนูตอบเขายังไง
หนูไม่ได้ตอบเขาอ่ะหนูก็รู้สึกเออหนูก็สวยอย่างเงี้ย
เกาหยังเกาหยัง เกาหยังอยู่เนี่ย
เฮ้ยหน้าผากมันสิจุลุมมันนั่นติ
โอ้ย เขาหูจักอยู่ดอกเจ้าว่านาสิเกา
มันขั้นสิให้กูถูเอาติ
คันกับเกามาเงินก็สิบ่ได้บ่เนี่ย
เฮ้ยขั้นหน้าผากสิไปเกาส่วนน้องมันสิเศร้าติ